WHO ออกมาเตือนครับว่าแม้จะฉีดวัคซีนครบ สอง โดสแล้ว อย่าเพิ่งประมาทครับ ให้ป้องกันตัวเองอยู่เหมือนเดิมนะฮะ คนไทยหลายคนก็คงจะได้รับการฉีดวัคซีนครบ สอง โดสไปแล้วนะครับ อย่าเพิ่งประมาทครับ เพราะล่าสุด WHO ครับ องค์การอนามัยโลกได้ออกคำเตือนออกมานะครับว่าอยากให้ป้องกันตัวเองเหมือนเดิม เพราะวัคซีนนั้นอาจจะไม่สามารถสกัดกั้นการระบาดของโควิดสายพันธุ์ใหม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นประเทศอิสราเอลครับ เขาพบว่าครึ่งหนึ่งของผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์ใหม่ก็คือเดลต้าหรือว่าอินเดีย พบครับว่าเขาฉีดวัคซีนไฟเซอร์ครบ สอง โดสไปแล้วด้วยซ้ำ ทำให้อิสราเอลต้องกลับมาออกมาตรการให้สวมหน้ากากอนามัยอีกครั้งหนึ่ง ขณะที่สหรัฐอเมริกาครับพบว่ามีผู้เสียชีวิตจากโควิดที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ คน โดย เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้สูงอายุตั้งแต่ หกสิบห้า ปีขึ้นไป ดังนั้นแม้จะครบ สอง โดสแล้วอย่าเพิ่งประมาทนะครับ